โอ้โหลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะ เรอัลมาดริดได้นะครับ1-0โซโบสไลฟอร์มแจ่มแจ๋วเปิดฟรีคิกให้แม็กกาโขกประตูชัยพาลิเวอร์พูลเอาชนะมาดริดแบบสุดมันเก็บเพิ่มเป็น9แต้มเท่าราชันชุดขาวแต่ลูกได้เสียเป็นรองหลังอันดับ 6 ของตารางลีกเฟสเรียกความมั่นใจก่อนยกพลไปเยือนแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ เกมนี้ลิเวอร์พูลได้ประตูจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในนาทีที่ 61 รายละเอียดเกมนี้จะเป็นอย่างไรมาฟังการวิเคราะห์หลังเกมกันได้เลยครับเกมนี้ 45 นาทีแรกลิเวอร์พูลทำได้ดีเลยทีเดียวที่กลับมาใช้แดนกลางชุดเดิมที่ประกอบด้วยไลอันกาเฟนแบกโดมินิกโซโบสไลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นในทันทีเพราะทั้ง 3 คนนี้คือแกนหลักมาตลอดและทั้ง 3 แดนกลางนี้ทำให้การกลับมาเพสซิ่งมีพลังอีกครั้งการเพสซิ่งดุดันมากขึ้นและทำได้ดีเป็นอย่างมากในการไล่บีบพื้นที่ทำให้นักเตะราชันชุดขาวพลาดในเกมรับส่งผิดหลายจังหวะอยู่เหมือนกันหงแดงเกือบจะได้ประตูขึ้นนำแล้วจากโซโบสไลแต่ก็ยิงไปติดขาของตีโบกุกตัวนิดเดียวมันน่าเสียดายจริงๆในจังหวะนี้เพราะมันเป็นจังหวะที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วจากนั้นก็มีเรื่องราวจุดโทษจากการแฮนด์บอลแต่พอเช็ค VAR แล้วก็ไม่เป็นจุดโทษในที่สุดและจากนั้นในนาทีที่ 42 ก็เป็นโซโบสไลที่ยิงนอกกรอบเขตโทษแต่สุดท้ายตีโบกุกตัวก็สามารถเซฟเอาไว้ได้อีกและโอกาสก่อนหมดครึ่งแรกจากการยิงไกลของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อีกด้วย ครึ่งแรกทุกอย่างทำได้ดีเลยแต่ขาดแค่จังหวะสุดท้ายที่ยังขาดขาดเกินเกินในการลุ้นประตูการสร้างโอกาสในการเข้าทำอาจจะดีขึ้นมากกว่านี้ไม่ใช่ไม่มีจังหวะที่ดีแต่มันยังขาดคุณภาพนิดๆหน่อยๆแต่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่ใช้คำว่าสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวสำหรับลิเวอร์พูลในเกมนี้ไม่เพียงแค่เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมแต่มันคือเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุดอีกหนึ่งเกมเลยในฤดูกาลนี้ ครึ่งแรกว่าเล่นดีแล้วครึ่งหลังโอ้โห ไม่คิดว่าจะยกระดับตัวเองได้ด้วย แม้ว่าเกมนี้จะไม่มีประตูจากโอเพนเพย์ที่ควรน่าจะได้สักหนึ่งประตูจริงๆแม้ว่าจะได้ประตูจากลูกตั้งเตะแต่มันก็เป็นประตูที่นำมาสู่ชัยชนะที่สำคัญจริงๆแต่ตอนนี้จำเป็นต้องขออาร์เนอร์สล็อต ในชั่วโมงนี้มันต้องเป็นแดนกลาง3คนนี้เลย ไรอันกาเฟนแบกโดมินิกโซโบสไลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เพราะนี่คือหัวใจสำคัญของแดนกลางของลิเวอร์พูลจริงๆในเวลานี้พวกเขาทั้ง3คนทำให้แดนกลางของลิเวอร์พูลมีคุณภาพมากที่สุดนับตั้งแต่เล่นมาแล้วในฤดูกาลนี้ รูปเกมของลิเวอร์พูลดูดีชัดเจนในครึ่งหลัง วันนี้ขอชื่นชมทุกคนจริงๆที่คว้าชัยชนะ และสามารถเก็บ 3 แต้มสำคัญได้ ทุกคนทำได้ดีจริงๆสำหรับเกมนี้ สุดยอดมากเลยครับในเกมนี้ สุดท้ายก็ขอฝากแฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปทำข่าวต่อไป และก็เพื่อเป็นการสนับสนุนแฟนๆลิเวอร์พูลด้วยกัน ขอบคุณมากครับ